มาดูอืมโอเค
อืมส่งไปละ
เบาแล้วลูก หายแล้ว เก่งมาก
ถ้าพูดว่าให้มันเดี๋ยว มันก็จะส่งนี่ให้อ่ะ
ส่งให้มึงก็ได้
นิดนึงลูกนิดนึง
อะไรนะมันข้อมูลอะไรพวกอะไรอ่ะ
อืม
อืม เราไปเปิดเองดีกว่าไหม
ไม่รู้ดิ
เราไปไปเปิดเอง
โอเค
ไม่ต้องให้เขาไม่ต้องให้เขาไม่อยากส่งข้อมูลให้เขาเปิดให้อะให้เขาส่งมาให้เราเปิดดีกว่า บอกเขาว่าต้องการเปิดเบอร์เองอะไม่อยากส่งข้อมูลให้เขาเนาะมันขึ้นไปแล้วผมผมมันขึ้นไปยังไงอะอะไรอะไรคือมัน
หายแล้ว โอเคครับ
ไม่มันเล็ก.